ผมจะสร้างอีกโกดังหนึ่งตรงนี้นะข้างๆกัน เนี่ยทุบตรงนี้ออกก่อน จะเป็นทางเชื่อมนะเดี๋ยวจะสร้างด้วยไม้ไผ่แล้วกัน แปะหนึ่งแปะหนึ่งเป๊ปซี่เป๊ปซี่ เป๊ปซี่อร่อยอร่อยเป๊ปซี่ อันนี้ก็คือโกดังของปืนนะของปืน ไม่ได้เน้นสวยอะไรมากนะ อย่าเน้นสวยอุ้ย งง งงกับการ rotate ของมัน เดี๋ยวเดี๋ยวทำ torch เดี๋ยวค่อยทำ torch อุ้ยลืมโอ้โหเพิ่มความมาไฮเพจ มาเกิดตรงนี้ซะด้วย ลืมไม่ได้เป็นค้างคาวลืม โอ้โหบินกลับบินกลับบินเลย บินกลับเลยเดี๋ยวเลาะชายฝั่งไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมไปสักคลิปแล้วเลาะชายฝั่งไปดีกว่า สควิดจ้าสควิด ผมไม่รู้ว่าผมว่ายเร็วป่ะนะ มันจะเร็วอยู่แหละ เลาะชายฝั่งนะครับเลาะชายฝั่งไป เดี๋ยวมันจะเร็วกว่าบิน ถ้ามีปลาฉลามนี่คือต้องว่ายให้เร็วกว่าฉลามเลยนะ โอ้ แปลงร่างเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะโอเค บินให้เร็วครับบินให้เร็วครับมันกำลังจะเช้าครับ มันกำลังเช้าใช่ไหม ประมาณแปดโมงของ Minecraft ได้ตอนนี้ โชคดีเนี่ยคือกลับไปที่เก่าก็ได้ของมาด้วยนะ ไม่ลืมทำเตาเผา ในบ้านลืมทำเตาเผา ถึงยังโอเคครับถึงเข็บชายแดนแล้ว เห็นตะเข็บระหว่างไบโอมไบโอมนะ อืม วิ่งอ่ะบินโอเคได้แล้ว ถึงแล้ว ของตกอยู่นี่ เดี๋ยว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 ทิ้งของพวกนี้ก่อนไม่งั้นมันเต็ม นี่ก็ไม่ใช่นะ เอามาก็เท่านั้นเฮ้ย copper copper เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บบางอันก่อน เดี๋ยวโยนทิ้งเนี่ย copper เก็บ slime crystal ไม่เก็บ slime ไม่เก็บ bone ไม่เก็บ bone move เลย stone ไม่เอานี่ไม่เอานี่ไม่เอานี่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  ไม่มีอะไรใช้ได้สักอัน ทิ้ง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 โอเค แล้วก็ตีตัวนี้นะ ทอมดี อี ที อี ที โอเคได้ของกลับคืนมาแล้วครบไหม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 ครบต้องแปลเป็นค้างคาวอยู่นะเพื่อเวลาลวกจะได้ไม่ตาย สับ แล้วก็เอาโกดังปืนมาตั้งตรงนี้ แล้วก็ทำกล่องสักกล่อง เปลี่ยนเป็นลานคนได้แล้วมั้ง ปลอดภัยแล้ว โอเคโอ้ หุบปีกออก เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค เชียร์ นะ launcher ทำ launcher ทิ้งไว้ก่อน ไป เฮ้ย plastic sheet ลืมไปเอาอีกโอ้โหต้องบินกลับใช่ไหมเนี่ย โอ้โหลืมเอา plastic sheet มาได้ไงเนี่ย plastic sheet นะฮะ tin ingot จำได้ว่าเหลือน้อย tin ingot นะนี่ lead เอาไม่ใช่หรอกก็อ้าว tin นะ tin tin Mister Tin where are you อย่าบอกว่าไม่ได้มีสักอันนะเนี่ยโอ้โหแย่ละ เฮ้ยไม่มีจริงเหรอ tin มันหาง่ายจะตายนะ อ๋อสงสัยตอนนี้ผมเอาไปทำ machine frame ผมเอาไปใช้หมดแล้วเนี่ย เก็บเก็บเก็บอันนี้ก็เก็บมั่วเลยนะไม่ต้องคำนึงอะไรเก็บมั่วเลย นี่ backpack ประมาณนี้ ก็มีนี้อีก เก็บเก็บอุปกรณ์ปืนไว้นี่ฮะต้องแยกส่วนไว้ นี่ด้วย อุปกรณ์ปืนอุปกรณ์ปืนมาอยู่ตรงนี้อันหนึ่งอีกอีก โอเค เดี๋ยวนะ ผมขอฆ่าตัวตายแป๊บได้ปะ โอเค แล้วก็จะมาเกิดตรงนี้ที่บ้านตรงนี้ แล้วก็จะมาหยิบอลูมิเนียม แล้วก็นี่รอพลาสติก แล้วก็มี tin ingot อยู่ในนี้ไหม นี่ไงเจอ tin แล้วเคี่ยวไปด้วย ก็ leather ไปด้วยเผื่อใช้นะแล้ว ender pearl ไปใช้นั่น อาหารไปด้วยสักเออทำไมเราฆ่าตัวตายแล้วอาหารไม่เพิ่ม Goodbye world เลาะชายฝั่งต่อตะเข็บไปนะฮะ ไอฟิชจ้าช่วยหน่อย วิ่งยา มีหลุมด้วยนะดูดิ ถ้าเกิดเราเลาะตรงนู้นก็จะไกลไปนะ เราเลาะเข้าตรงนี้แล้วก็เตรียมตัวแปลงร่างกลับนะ ไปถึงแล้วเตรียมเลย แปลง creeper ไปก่อนอย่าเพิ่งสู้ไม่มีเวลา เย่ก็บินกลับบ้านเนี่ย บินไปบินกลับสู้สไตคิวตัวเองตายแล้วค่อยมาง่ายกว่า กี่นาทีแล้วเออยี่สิบสองนาทีก็ขอจบวิดีโอก่อนนะครับผมสวัสดีครับ